ครับผมสวัสดีครับพี่พรหมครับ ก็ฝนตกครับฝนตกครับ ครับมาที่ข่าวแรกเลยนะครับท่านสุชาติธาดาดำรงเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าเร็วๆนี้นะครับผู้บริหารโรงเรียนเครือข่ายแก่งจันทร์นะครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาหรือว่าสพปเลยเขตหนึ่งนะครับแล้วก็อาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับได้รายงานผลการดำเนินงาน โครงการแก่งจันทร์โมเดลนะครับซึ่งเป็นการนำร่องการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กด้วยวิธีการยุบรวมโรงเรียนขนาดเล็ก ที่อยู่บริเวณรอบพื้นที่ในหลายๆสังกัดและก็พบว่าประสบความสำเร็จนะครับในการเรียนการสอนอยู่ในระดับที่ดีนะครับนักเรียนที่มีผลการเรียนที่ดีขึ้นโดยเฉพาะผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือว่า โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับที่สูงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เห็นว่าแผนการนำร่องยุบโรงเรียนขนาดเล็กประสบความสำเร็จด้วยดีดังนั้นนะครับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็อยากจะให้สพทนะครับขยายผลไปถึงโรงเรียนขนาดเล็กอีกประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน โรงเรียนทั่วประเทศด้วยนะครับโดยเบื้องต้นนะครับได้ให้โรงเรียนขนาดเล็กไปรวมตัวกันเป็นศูนย์เครือข่ายนะครับประมาณ หนึ่งพัน เครือข่ายเพื่อทำแผนการยุบโรงเรียนใกล้เคียงและหากมีปัญหาเรื่องการเดินทางนะฮะกระทรวงศึกษาธิการก็พร้อมที่จะสนับสนุนงบประมาณเพื่อซื้อรถตู้รับส่งนักเรียนให้ทุกเครือข่ายประมาณ สองพัน คันที่บ้านไกลๆนะครับแล้วก็ยังใช้พานักเรียนไปทัศนศึกษานอกสถานที่ด้วยนอกจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยังบอกว่าจากการนำผลการวิจัยนะครับของท่านอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเลยนะครับบอกว่าการวิจัยการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็กพร้อมข้อเรียกร้องต่างๆอาทิอยาก หาให้เปิดโอกาสให้นักศึกษาครูนะครับไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในโรงเรียนขนาดเล็กได้แต่ปัจจุบันครุสภามีหลักเกณฑ์ให้นักศึกษาครูต้องไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูเฉพาะในโรงเรียนที่ผ่านการประเมินภายนอกนะครับของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือว่าสมศเท่านั้น ดังนั้นนะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็อยากจะให้มีการปลดล็อกเงื่อนไขดังกล่าวนะครับและก็ไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพการสอนเพราะมหาวิทยาลัยราชภัฏก็จะเป็นพี่เลี้ยงดูแลการสอนของนักศึกษาครูให้นะครับยังไงก็ต้องติดตามเรื่องโรงเรียนขนาดเล็กกันต่อไปนะครับเป็นข่าวด่วนจากเว็บไซต์โรงเรียนดีใกล้บ้านนะครับหรือว่าโรงเรียนในฝันนะครับบอกว่าจะมีการประชุมสัมมนาเลขานุการศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนในโรงเรียนในฝันนะครับณชลพฤกษ์รีสอร์ทจังหวัดนครปฐมนะครับรุ่นที่หนึ่งนะครับระหว่างวันที่สิบถึงสิบสองพฤษภาคม รุ่นที่สองระหว่างวันที่สิบสี่ถึงสิบหกพฤษภาคมเอาอย่างนั้นตรวจสอบข้อมูลที่เว็บไซต์ของโรงเรียนดีใกล้บ้านโรงเรียนในฝันก็แล้วกันนะครับโครงการทรูปลูกปัญญานะฮะเปิดรับสมัครโรงเรียนเข้าร่วมเป็นโรงเรียนในโครงการทรูปลูกปัญญารับสมัครแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบมิถุนายนเอารายละเอียดดูได้ที่เว็บของทรูปลูกปัญญานะครับถ้าได้มาก็จะเป็นอุปกรณ์ครบชุดนะครับในการที่จะให้ลูกหลานของเราได้เรียนรู้นะครับการสรรหาโรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่างนะครับประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับและก็โรงเรียนที่สามารถรักษามาตรฐานโรงเรียนประชาธิปไตยนะครับก็รายละเอียดต่างๆดูที่สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษานะครับส่งข้อมูลภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับมาที่สพปนครพนมเขตหนึ่งนะครับแจ้งหนังสือถึงท่านผู้อำนวยการทุกโรงเรียนนะครับเรื่องการซักซ้อมแนวปฏิบัติการขออนุญาตไปต่างประเทศนะครับซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแจ้งการปฏิบัติในการขออนุญาตไปต่างประเทศเพิ่มเติมนะครับมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือกรณีการแจ้งอนุญาตให้ข้าราชการไปต่างประเทศนะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจะแจ้งเรื่องอนุญาต ไปต่างประเทศตามระบบ e-filing นะครับโดยไม่จัดส่งเป็นเอกสารสองกรณีทวงเอกสารจะแจ้งเรื่องทางระบบ e-filing และจัดส่งเป็นเอกสารสามก็คือกรณีส่งเอกสารเพิ่มเติมนะครับจะต้องส่งถึงสพฐก่อนออกเดินทางห้าวันทำการ สี่ก็คือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจะไม่อนุญาตให้ข้าราชการไปต่างประเทศนะครับในกรณีดังต่อไปนี้ ก็คือกรณีเอกสารไม่ครบถ้วนก่อนออกเดินทางอย่างน้อยห้าวันแล้วก็เรื่องถึงสพฐเมื่อข้าราชการเดินทางไปต่างประเทศแล้วแล้วก็สามไม่ส่งเรื่องผ่านสถานศึกษาหรือสำนักงานเขตพื้นที่และแล้วแต่กรณีเพราะฉะนั้นครูที่จะไปต่างประเทศต้องเตรียมความพร้อมไว้นะครับมาที่สพปนครพนมเขตสองนะครับ แจ้งข่าวดี ถึงท่านผู้อำนวยการในสังกัดนะครับบอกว่าด้วยวัดประสิทธิเวชจังหวัดนครนายกนะครับมีความประสงค์บริจาคพระพุทธรูปให้กับโรงเรียนวิถีพุทธนำไปสักการะบูชานะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจำนวนสามสิบองค์นะครับหากโรงเรียนใดสนใจนะครับติดต่อที่ท่านพระอาจารย์ณรงค์เดชด่วนเลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หก ห้า ศูนย์ เก้า ห้า นะครับที่สพปนครพนมเขตสองนะครับปิดท้ายข่าววันนี้นะครับลูกหลานที่กำลังว่างงานนะครับตอนนี้โรงเรียนบ้านปากอูนปากอูนพดุงวิทย์ศรีสงครามนะครับรับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการ วิชาเอกวิทยาศาสตร์นะครับหนึ่งอัตรา จำนวนเงิน หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบ บาทนะครับเป็นค่าตอบแทนนะครับสมัครวันนี้นะครับเริ่มวันนี้แปดถึงสิบสี่ พฤษภาคมนะครับที่โรงเรียนบ้านปากอูนปากอูนพดุงเวชครับพี่พร้อมครับสวัสดีครับ
ผมถ้ายังไงลูกหลานที่เดิมเรียนที่วิทยาลัย